ได้ดอกฮ้อน
อืมยังไงนอกทงเนาะเย็นก็ด้วย ข้างนอกบ้าน
อยู่ทุ่งอ่ะเย็น
มันสำบายจะง่ายหุ่น อืม บ้ามแตกกันบ่
ครับ
น้ำมันซึมแล้วเมื่อวานก่อนไปปิดไว้เอา เราปิดท่อไว้ด้วยหาง อืม
หัวไรก็บ่ดีจักน้ำมันมันสิออกหมดยามใดบ่ฮู้
มันก็ลื่นแล้ววันนี้น้ำมันถึกเนาะ
แม่นบ่ล่ะ มันหมดบัดนี้ก็ซวยอีกอะเกิด
น้ำมันถึกลื่นเหมือนเลยปลาเบียก
กลางป่ากลางดงบัดนี้
อืม ว่าคือว่าเขาเจ้า ได้ทุกแบบ เละไปได้ก็ขี้ได้พระเจ้าน่ะพระเจ้ามุก เอาพูด ผมนี่โอ้ยจับมันมาเป็นดอกกันสิมามุนขี้บนนี้บัน อ๋อสปริงมันบ่หลายรถ กระบะรถตู้เว้ย
ใส่
สปริงอันนี้ไหม สปริงรถตู้รถกระบะถ้ามาหลายเส้นเท่านี้สองเส้น
ไอ้ตัวนั้นมันมีสายเบรกมือนำเด้
เออแม่นเนาะเอาอันนี้มันมันสายเบรกมือมันมีว่าปกติ
หึบ่สายเบรกมืออยู่ในเกียร์ครับ
ที่
อยู่ในเกียร์
ว่าสิดัดแปลงมันมีวิธีดัดแปลงเฮ็ดเบรกมือบ่ได้บ่คันนี่
อืมได้อยู่ในท้ายเกียร์หมดแล้ว
บ่มีเนาะล็อกฮอดล็อกเบรกไหมยังว่า
ค่าเกียร์มันก็ยากเนาะ
ออกแบบเฮ็ดให้วิธีล็อก อ๋อ มันลื่นมันลื่นแล้วมันถึงน้ำมันเบรกมันก็ลื่นนะ
ทางไหนล่ะใส่กีบหลอกขึ้นมาใส่ข้างใน
โอ้ยนี่เด้
มันต้องอยู่ข้างนอกเด้
มาเฮ็ดอยู่บ้านนี่ตัวนี่นี่ เนี่ยสร้างอีหยังก่อนสิเลี้ยวมานี่หม้องสี่แยกกันนาน
ปูดาวทองนะมันต้องหลอกอยู่ข้างนอกทั้งเหมือน
นี่แหละเราว่าเฮ็ดบ่ดีเนี่ยตรง
ห้องสปริง
อีหยังว่าอยู่นานนั่น ทางสิไปสถานีตำรวจอีหยังเมื่อกี้นี่ออกสิเลี้ยวมานี่
ปูดาวทองมั้ง
เออสิแม่นอยู่ดอก
เราก็ไม่เห็นกับผมประจำ
แม่นบ่ <laughs> คันนี้เราเคยมาเฮ็ดอยู่นี่เห็นบ่
แม่นครับโอ้หลายปีแล้วตั้งแต่โดน
เออแม่นอยู่ หลายปีเนี่ย โอ้โหทำเปิดเลย ตอนนี้ครับเราเข้ามาซ่อมผ้าเบรกรถอยู่ที่อำเภอโน รัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ รู้สึกว่าเบรกหน้าหมด นี่รถฉายหนังรุ่นเก่าไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้าสิบปี
เออนั่นล่ะบอกเลยโอ้ยนั่งเฝ้าแล้วบ่มีแนวเฮ็ด บ่มีงานบ่มีแนวเฮ็ดบ่ได้แนวนั้น เอาละพอดีเด้อ เอาละพอดีนะ เดี๋ยวเวลามา
ดูรอบๆรถกัน
เอาเอาไปเอา เห็ดค่าเห็ดค่าเห็ดเจ้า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 สั่งสั่งสินค้าเลยสั่งของโหลดมานี่ก็ให้บางแอดนั่นก็ให้บางแอดโอนค่าค่าสินค้าแล้วอุปกรณ์แล้ววันนี้จังโอนให้เจ้าเป็นค่าใช้จ่ายน่ะ เด้อ เอาเราไปยังไงแล้ว เอาตัว